มาถึงเรื่องราวของคู่นี้ พาไปเปิดบ้านร่วมลงทุนจะบอกว่าซื้อบ้านด้วยกันเหมือนจะเป็นคู่รักที่มีอนาคตร่วมกัน ล่าสุดไปเจอปุ๊กลุกมีแต่ว่าสองเรื่องอยากถามนะ
ใช่นะครับ คุณปุ๊กลุกกับคุณไม้นะสองเรื่องคือ 1 เลย ลงรูปซื้อบ้านใหม่ด้วยกันเนี่ยโอ้โห happy สุดๆเลย กับเรื่องที่ 2 นะครับดราม่าเบาๆที่ไปไลฟ์สดกับคุณเจนนี่นะ ชาวเน็ตเขาก็บอกว่าบางทีมันก็โหวกเวกเสียงดังไปนิดนึง
เสียงดังไม่ให้เกียรติยิวเอยต่างๆนานาไม่รู้แหละต้องถามเรื่องนี้กับปุ๊กลุกเชิญค่ะ
เชิญครับ
ค่ะ ก็เหมือนเป็นน้ำพักน้ำแรงเนาะ
เป็นบ้านซื้อร่วมกันเลยหรือไง
ใช่ใช่เป็นสื่อร่วมกัน
อ๋อเรือนหอ
เรือนหอ
เรือนหอนั่นแหละ เอ้ย
ตอนแรกอะคือวางแผนว่าจะเป็นที่ของไม้ในการสร้างบ้านค่ะ
อืม
แต่ว่าเหมือนเราไปเจอที่นี่แล้วเรารู้สึกเราชอบ
มูลค่าเป็นยังไงฮะบ้านหลังนี้
ก็คนละครึ่ง <laughs> เข้าโครงการคนละครึ่ง
โครงการคนละครึ่ง
ถึง100ไหม
ไม่ถึง
ไม่
ไม่
ค่ะไม่ถึง
ถึงครับ
ถึงเนาะ
เจ็ดแบบยังไม่ได้แต่งค่ะ
70ยังไม่แต่งเพราะฉะนั้นสปอนเซอร์ลูกค้าลงได
ใช่ใช่ เข้าได้นะคะสปอนเซอร์เข้าได้นะคะไม่มีห้องลูกค่ะไม่มีลูกจริงจริง
้ เออ จริงปะเนี่ย จะมาพูดเรากะว่าอนาคตไม่ได้อยากจะมี baby
ใช่ พูดตรงๆว่าเรามีความรู้สึกสนุก เราอะชอบ entertain แฟนคลับบางทีเราอาจจะลืมนึกไปว่าแฟนคลับของแต่ละช่องมีความชอบแตกต่างกัน อันนี้ก็เรียนรู้ในเรื่องนี้ แต่ถามว่าจุดแรกก็คือมันเป็นความรู้สึกเสียใจที่ว่าเหมือนเจตนาของเราอะมันค่อนข้างที่จะบริสุทธิ์มากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่า feedback หลังจากนั้นมันมีความรู้สึกที่ทำให้เรารู้สึกว่าเหมือนเราไปอะฆ่าคนตายเอาอย่างนี้ละกัน ตอนแรกอะพูดเลยนะว่าจะไม่พูดเสียงดังอีกแล้วเสีย self ไปเลย แต่พอคนเข้ามาแล้วยังชื่นชมในสิ่งที่เราเป็นก็รู้สึกว่าหนูอะอยากจะกลับมาสร้างเสียงหัวเราะแล้วก็รอยยิ้มให้คนอีกครั้งหนึ่งแต่อาจจะอยู่ในพื้นที่ของตัวเอง หนูเพิ่งไลฟ์สดประมาณไม่เกิน 30 วัน เพราะฉะนั้นอาจจะมีบางอันที่เรารู้เรื่องกฎและบางอันที่ไม่รู้เรื่องกฎถามว่ามันทำให้เราเรียนรู้ขึ้นไหมเรียนรู้ขึ้นมาก
เข้าใจการเรียนรู้ครั้งนี้เพราะว่าในเรื่องราวของดราม่าที่เกิดขึ้นน่ะพี่เป็นคนหนึ่งที่พี่บอกเลยว่า
ครับ
ในขณะที่ไปไลฟ์หนึ่งแหละมันไลฟ์บนความคาดหวังเพราะว่าเขาเป็นเจ้าของสินค้าเจ้าของแบรนด์ความคาดหวังคือก็เขาพูดอยู่ว่าเวลาเทศกาลเจนนี่มันได้เยอะอ้ำยังแตะ100
อืม
ล้านเลยพี่บุญเข้าใจปะ
อืมเข้าใจครับ
มันก็เลยอยู่ในความคาดหวังของแบรนด์สินค้าเราจะขายให้มันได้ดีที่สุดปรากฏว่าหนึ่งแหละอาจจะความคาดหวังนี้เกิดความตื่นเต้นการไลฟ์เลยมันก็เลยหลุดไปเลยอ่ะเข้าใจไหมมันสนุกสนานจนหลุดเลยไปเลยแต่พี่เชื่อว่าหลังจากดราม่าปุ๊กลุกอ่ะมันสามารถนอกจากสอนตัวเองแล้วก็สามารถเป็นอุทาหรณ์ให้กับหลายๆแบรนด์ที่นะทำแบบนี้เป็นดราม่านะก็จะไม่ทำอะไรแบบนี้
อืม อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นพี่เข้าใจน้องปุ๊กลุกค่ะ
เราเข้าใจเจตนารมณ์อยากให้สนุกสนานนะครับ
ถูกต้อง